สวัสดีครับพี่ๆทุกคนท่านนะครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้เดินทางมาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับระบบดูดน้ำบาดาลนะครับที่จังหวัด นครพนมนะครับผมอำเภอ บ้านแพงนะครับผมตำบลไผ่ล้อมนะครับ ชุดนี้ก็เป็นปั๊มนะครับผม แรงครึ่งนะครับหรือว่า 1,100 วัตต์นะครับ แล้วก็แผงเป็นแผง mono นะครับผมนะครับ mono 420 วัตต์นะครับเป็นยี่ห้อ มุลเลอร์นะครับส่วนตัวปั๊มก็เป็น ยี่ห้อโจไดนะครับผม ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับ30 นาทีนะครับ ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ กลัวแสงแดดจะหมดนะครับผมก็เลยมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศนะครับหรือว่าตอนน้ำไหลนะครับให้พี่ๆทุกคนนะครับได้ เห็นกันนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับแอมป์ก็จะต่ำวัตต์ก็จะต่ำนะครับน้ำก็จะเบาลงนะครับ ก็เลย ถือโอกาสเลยนะครับมาถ่ายน้ำนะครับ ให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะครับในตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดประมาณสัก15 นาทีนะครับผมนะครับเพื่อจะ เทสระบบนะครับตอนนี้ น้ำก็ถือว่าโอเคนะครับออกอย่างต่อเนื่องนะครับไหลอย่างปกตินะครับเพราะว่าบ่อบาดาลลูกนี้นะครับผม เจาะใช้เวลาในการเจาะนะครับ3 วันนะครับพอดีคุณพี่จ้างช่างเจาะแถวนี้นะครับผมนะครับ แถวอำเภอนี้นะครับ เป็นคนเจาะนะครับเป็นบ่อ กันทรุดด้านนอกนะครับผมหน้า8นะครับแต่ ด้านในเป็นหน้า4นะครับเป็นบ่อ4 นิ้วนะครับเจาะ ลึกไปที่24 เมตรนะครับ พี่เขากังวลว่าน้ำจะไม่ทันนะครับ กลัวน้ำจะน้อยนะครับกลัวน้ำจะขาดนะครับผมก็เลย หย่อนไปลึกๆเลยนะครับผมเพราะว่าท่อในนะครับผม ลึกไปถึง24 เมตรเลยนะครับ ส่วนไส้ในของ บ่อบาดาลนะครับ เพราะว่า บ่อลูกนี้ก็ถือว่าทรายเยอะนะครับใช้เวลาในการเจาะถือว่ายากมากนะครับผม3 วันนะครับคุณพี่จากที่คุณพี่เขาเล่านะครับผม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับน้ำชัวร์เลยนะครับทันแน่ๆนะครับ ส่วนแผงนะครับผมนะครับโครงสร้าง ไม่มีนะครับผมวันนี้นะครับ ใช้เป็นส่วนของหลังคาบ้านนะครับผมนะครับหรือว่า ตัวบ้านนะครับที่ว่าอยู่ใกล้บ่อนะครับ ตัวบ้านหันทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ด้านบนก็อยู่ฝั่งเหนือนะครับผมหันไปทางทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็อยู่ทางทิศใต้นะครับองศาได้พอดีนะครับแสงแดดก็จะ โดนอยู่ตลอดเวลานะครับในช่วงเช้าแล้วก็ต้องช่วงเย็นนะครับผม ก็เลย แนะนำให้ติดบนหลังคาบ้านเลยนะครับผมเพื่อจะได้ประหยัด พื้นที่นะครับ ถ้าเรามาติดตรงนี้ถามว่ามันได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็เปลืองงบประมาณนะครับแล้วก็เปลืองพื้นที่นะครับเพราะว่าพื้นที่ ส่วนในบ้านนะครับ ก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับไหนจะปลูกต้นไม้แล้วก็ เวลาต้นไม้มันโตนะครับ มันก็จะมีร่มเงาบังนะครับ มันก็ไม่ดีต่อกระแสวัตต์นะครับ ก็เลยแนะนำให้ใส่บนหลังคาเลยนะครับส่วนกล่อง control หรือว่าตู้ control นะครับ ก็อยู่ในตัวบ้านเลยนะครับ สามารถปิดเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องออกบ้านนะครับอาจจะแบบนี้ก็ง่ายนะครับผม สะดวกแล้วก็ ไม่เกะกะนะครับผมนะครับ นี่เลยนะผมน้ำก็ถือว่าโอเคนะครับน้ำแรงมากนะครับ ในเวลาช่วงประมาณ เที่ยงนะครับหรือว่า4 โมง 5 โมงเช้านะครับน้ำจะแรงกว่านี้นะครับผมนะครับ แรงกว่านี้แน่ๆนะครับเพราะว่ากระแสแอมป์ตอนนี้ มันเริ่มอ่อนแล้วนะครับผม นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับแดดขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ว่าบ่อบาดาลลูกนี้นะครับผมทำไมผมถึงแนะนำคุณพี่ให้ใช้ตัวแรงครึ่งนะครับเพราะว่าการ ส่งน้ำนะครับไกลมากนะครับ ส่งน้ำไปใช้ ในสวนในไร่นะครับจากไกลนะครับถามว่าใช้ตัวแรงเดียว มันได้หรือเปล่านะบ่อบาดาล ความลึกประมาณ20กว่าเมตรมันได้นะผมนะครับแต่ว่าการส่งน้ำมันไม่ดีเท่าตัวเฮิร์ตเยอะๆนะครับผมนะครับตัวนี้ก็สามารถส่งได้สบายนะครับ200-300 เมตรนะครับน้ำก็จะออกก็ถือว่าไม่เบามากนะผมนะครับสำหรับแรงครึ่งนะครับ ที่ว่าน้ำระดับ 20 เมตรนะครับผมนะครับ ต่อท่อแล้วก็ส่งไปใช้ ในสวนในไร่หรือว่าในนาได้สบายนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับที่ว่า อยากจะส่งน้ำไกลๆนะครับแนะนำให้เอา เฮดเยอะๆนะครับตัวดูดน้ำลึกนะครับเท่านั้นนะครับ ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณพี่เจ้าของกันเลยนะครับผม สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
พี่พิมพกา
คุณพี่พิมพ์กาเนาะ
ค่ะ
อยู่ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ทำงานอยู่กระบี่ค่ะรับจ้างอยู่กระบี่
<laughs> แล้วติดตามช่างน๊อตมานานนะครับผม
มานานแล้วค่ะ FC คนหนึ่งละ
FC คนหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่ที่สถานที่ที่ผมมาทำงานวันนี้นะครับผมอยู่ที่ หมู่บ้านอะไรครับผม
บ้านโพไซจ้ะ
บ้านโพไซ
ตำบลไผ่ล้อม
ตำบลไผ่ล้อม
อำเภอบ้านแพง
ครับผม
จังหวัดนครพนม
ครับผม
ค่ะ
นครพนมนะครับคุณพี่เขาเดินทาง เพื่อจะมาเจาะน้ำบาดาลนะครับผมนะครับเจาะน้ำบาดาล เพิ่งเจาะเสร็จหมาดๆเลยนะครับเมื่อวาน ก็ได้ติดต่อไปหลายวันแล้วนะครับผมก็สังเกตการ ในส่วนของบาดาลนะว่าจะเจาะได้หรือเปล่านะครับได้น้ำหรือเปล่าแต่ผลสรุปก็ได้น้ำดีนะครับผมนะครับ คุณพี่ ต้องการน้ำตรงนี้ไปใช้ในส่วนไหนบ้างครับพี่
ก็ ว่าจะปลูก ทุกอย่างนั่นแหละค่ะที่กินได้
ที่กินได้แต่ส่วนหนึ่งก็ปลูกในตัวบ้านนะครับเป็น สวนผสมนะครับเล็กๆนะครับ
ยังไม่ใหญ่โต
<laughs> แล้วก็ทำนาด้วยนะครับผมนะครับทำนาปังนะผมนะครับทำนาปังนะครับ
<laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อีสานเรานะผมก็ทำนาปังเหมือนภาคกลางได้นะผมนะครับ ถ้ามีน้ำตรงทุกพื้นที่นะครับทำได้หมดนะครับนาปังนะครับ สองฝั่งเลยนะครับผมนะครับรอบตัวบ้านนะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับแล้วก็ ยางพารานะครับ เห็นน้ำแล้วประทับใจไหมพี่
ประทับใจค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
โอเคจาก ที่โทรไปหาผมปุ๊บผมก็มาปั๊บนะครับ ก็โอเคนะผมน้ำก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีนะครับน้ำก็ออกดีนะครับไม่ขาด แล้วบ่อก็ถือว่าได้มาตรฐานนะครับผมนะครับน้ำก็ถือว่าแรงนะครับ สำหรับวันนี้นะผมสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับกับหมู่บ้าน อะไรนะพี่
โพไซค่ะ
โพไซนะครับ ก็มาดูงานได้นะครับผมอยู่กลางทุ่งเลยนะครับถ้าใครเห็นบรรยากาศ ก็น่าจะจำได้นะผมนะครับอยู่ติดกับสป.ลาวนะครับผมแม่น้ำ โขง กั้นอยู่นะครับใกล้ๆผมถ้าข้ามได้ผมก็จะข้ามไปฝั่ง <laughs> ไปเที่ยว <laughs> นะครับแต่ตรงนี้ข้ามไม่ได้นะครับผมนะครับ ส่วนตัวบ้านนะผมก็ นำแผ่นโซล่าเซลล์นะครับไปไว้ด้านบนเลยนะครับ เพื่อจะ ป้องกันขโมยด้วยอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่ให้รกพื้นที่นะครับในส่วนของตัวบ้านนะครับส่วนกล่อง control นะครับลูกน้องนะครับหรือว่าทีมงานนะครับก็กำลังจะติดตั้งอยู่นะครับกำลังจะเก็บงานเก็บสายไฟนะครับ ตอนนี้นะผม ก็ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับอยากจะฝากถึงอะไรกับชาวไร่ชาวนาบ้างครับพี่
อย่าลืมนะคะคนไหนที่ขาดน้ำใช้โซลาร์เซลล์ของน๊อตบ้านนาได้สุดยอดค่ะ
น๊อตบ้านนานะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ครับผมถ้าหากท่านใดนะครับสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ระบบน้ำบาดาลนะผมนะครับยินดีให้คำปรึกษาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับผม